ก่อกำเนิดเกิดจากสันดาน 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 ความรู้สึกเกิดจากสิ้นคิดหลายชีวิตอยู่อันตรายความเชื่อในใจและมาใส่เกิดความวุ่นวายวุ่นวายวอดวายหลายชีวิตอยู่อันตรายวุ่นวายวอดวาย วอดวายที่ไม่ไม่ใช่วุ่นวายวอดวายวุ่นวายวอดวาย สันดานฟังในใจลึกว่าสันดานกระจกเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวายสันดานฟังในใจลึกว่า สันดานกระจกเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย ความเชื่อในใจเกิดความวิปริตผ่านชีวิตจนบรรลัยความเชื่อในใจทำลายความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวายผ่านชีวิตจนบรรลัยวุ่นวายวอดวายความเชื่อในใจทำลายความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวาย วายวอดวาย สันดานฝันในใจลึกว่าสันดานก็จะเรียกว่า สันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สันดานฝันในใจลึกว่าสันดานก็จะที่เรียกว่า สันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สังคมดีมีแต่คนดีทุกคนไม่เห็นแก่ตัวสังคมชั่วมีแต่คนชั่วนำพาความชิบหาย สันดานดีอยู่ในสังคมไม่นานผ่านก็หมองมัวสันดานชั่วไม่เคยเกรงกลัวด้านในเรื่องสบาย เอ้ย โอ้ย คุย ก็กำเนิดเกิดจากสันดาน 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 สันดานฟังได้ลึกว่าสันดานก็จะเรียกว่า สันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สันดานฟังได้ลึกว่าสันดานก็จะเรียกว่า สันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย